I love you.
Happy birthday to you Happy birthday to me ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่เพราะเคยรู้จักความทุกข์ดี จากคำที่ปลอบก็เป็นด่าทุกทีมือที่เข้ามากอดแต่ก่อนเคยทุบตีความจริงเมื่อก่อนฉันที่เคยคลุกคลีตบขาที่สั่นบอกให้มันลุกที ความจริงมันได้เข้ามาตบตาฉันเจ็บฉันก็ภาวนาประสบความสำเร็จลุ้นชีวิตขอให้ได้ในพรแต่ไม่ใช่ในตอนที่กลบความฝันเสร็จฉันก็ยังต้องเจอกับผู้คนมากมายงั้นขอภาวนาให้เจอแต่คนที่ดีถึงปกติไม่ค่อยมีคนทักทายงั้นใครที่มันไม่ใช่ขอให้จากไปด้วยดี Happy birthday to you Happy birthday to me ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่เพราะเคยรู้จักความทุกข์ดี Happy birthday to you Happy birthday to me ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่เพราะเคยรู้จักความทุกข์ดี
ให้สุขลามปามผมแต่ไม่ถึงกับล้านไปถูกทางยามจะหลงได้หยุดงานตามประสงค์ได้ปลูกทางให้จูบนางประดุจคานมากะหงหวังจะไปให้สุดทางไม่อยู่จางกลางถนนถ้าสองมือไม่หยุดวางให้ผุดทางมากระสนถ้ามีใครมาอุดทางได้จุดวางตรงจุดกลางระเบิดลามตาถลนถ้ามีภัยตอนเปิดงานให้มันหนีตะเลิดมาความชิบหายที่ได้เกิดเหมือนมาให้กูเปิดคางเทศกาลก็เยอะแต่ไม่มีใครเคียงข้างขอสักทีปีนี้ให้มีใครเคียงบ้างเจ็บมายี่สิบปีแล้วปีนี้ยี่สิบเอ็ดอาจจะเวอร์และออกไม่ดีขอให้ปีนี้ที่ไม่เจ็บเพราะเกิดเดือนกัญชาก็เลยเมา ที เอช ซี สมานใจให้บรรเทาทำดีได้ดีต่อยังไงให้เธอเดาปากก็บอกว่าโชคดีแต่ทำไมไม่เป็นเรา
Happy birthday to you Happy birthday to me ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่เพราะเคยรู้จักความทุกข์ดี Happy birthday to you Happy birthday to me ตอนนี้ก็มีความสุขอยู่เพราะเคยรู้จักความทุกข์ดี